What's Next by SCB TechX Podcast.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับหมวยชนทิชากุณิลกในรายการ What's Next by SCB TechX Podcast นะคะ ก็ช่องของเราก็เป็นช่องคุณภาพเน้นข่าวสารทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Web 5 ทุกคนสนใจกันแล้วสิว่า Web 5 คืออะไร ยังไงวันนี้เราก็ได้รับเกียรติ พิเศษ อีกแล้วนะคะ จากพี่โน้ต Token X ค่ะ รบกวนพี่โน้ตแนะนำตัวเลยค่ะ
อันดับแรกแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อโน้ตนะครับ เป็น CTO ของ TokenX ก็ session วันนี้จะเป็นหัวข้อแชร์ เรื่องเกี่ยวกับ Web 5 Technology นะครับโอเค งั้นขออนุญาตเริ่มเลยเนาะ ก็ session นี้อย่างที่บอกเป็นเรื่อง Sneak Peek to Web 5 คือ เป็น session ที่กึ่งกึ่ง Technical กึ่งกึ่งแบบ Business นะครับ จริงๆคือต้องบอกว่าอาจจะเน้นไปทาง Technical เยอะหน่อยโอเคเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ ก่อนที่เราจะเริ่มฟังเรื่องเกี่ยวกับ Web 3 Web 5 อะไรเงี้ยครับ มันมี Key Concept เกี่ยวกับเรื่อง Cryptography ที่ทุกคนควรจะต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานทั้งหมดเลยของเรื่องนี้ คือถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยแล้วฟังต่อไปจะงงมากนะครับ ผมก็เลยพยายามจะอธิบายเรื่องนี้แบบให้เข้าใจง่ายนิดนึงนะครับ Cryptography คืออะไรครับ จริง Cryptography ก็คือเป็น concept ของ เทคโนโลยีการเข้ารหัสเนาะ ปกติการเข้ารหัสข้อมูลเนี่ย มันก็มีการใช้งานอยู่ในหลาย ๆ วงการแล้วตั้งแต่สมัยสงครามสมัยอะไรเงี้ยมีการส่งข้อความระหว่างประเทศอะไรเงี้ยมีการ ensure ว่าประเทศที่เป็นศัตรูไม่สามารถที่จะดักข้อมูลไปได้อะไรพวกนี้ครับการส่งข้อมูลที่เป็นความลับต่างๆเนี่ยก็จะมีการเข้ารหัสเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในโลกของการเข้ารหัสเนี่ยพอมันพัฒนามาถึงเทคโนโลยีที่เป็นดิจิทัลเนี่ยนะครับมันก็มีการพัฒนา อัลกอริทึมที่ใช้ในการเข้ารหัสขึ้นมานะครับซึ่งสะดวกกว่าสมัยก่อนที่จะต้องแบบมีการเขียนมีการสร้างอุปกรณ์พิเศษมา อย่างเช่นอุปกรณ์ชื่อ Enigma อะไรถ้าใครเคยได้ยินในการเข้ารหัสนะครับ ในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยตัวที่ได้รับความนิยมสูงเนี่ยก็คือระบบที่เรียกว่ากุญแจคู่นะครับ กุญแจคู่ กุญแจคู่คือ มีการเข้ารหัสด้วยกุญแจสองอันนะครับ ปกติการเข้ารหัสเนี่ยมันเหมือนนึกภาพว่าผมส่งเอกสารความลับไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยผมอาจจะเอา จดหมายใส่กล่อง แล้วก็เอากุญแจล็อกไว้แล้วก็ส่งกล่องจดหมายไป แล้วก็ส่งกุญแจเข้าไปอีกอันหนึ่งให้เพื่อน copy ของกุญแจให้ไปอันนี้คือระบบกุญแจเดี่ยวคือใช้กุญแจเดียว แกะเพื่อเปิดจดหมายได้นะแต่ว่าระบบกุญแจคู่เนี่ยมันจะมี key จะมีกุญแจอยู่ 2 ตัวที่เรียกว่า public key กับ private key นะครับ ลักษณะ หน้าจอหน้าเรียกว่าหน้าตาของ private key เนี่ยมันก็หน้าตาแบบนี้แหละ จริงๆมันก็คือตัวเลขเซตหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยครับที่ถ้าดูด้วยตามันก็คือมันไม่ได้มี meaningful อะไร มันเป็นข้อมูลประเภทหนึ่งนะครับที่เรา random มันขึ้นมาด้วยสูตรทางคณิตศาสตร์ แล้วก็เรียกมันว่า private key นะครับ มันก็จะมี key อีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า public key นะครับ สอง key เนี่ย เป็น key ที่เราใช้ร่วมกันในการเข้ารหัส ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าว่าเขาใช้ public key กับ private key เนี่ย ใน เงื่อนไขหรือว่าในเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ แต่ว่า ไอเดียก็คือว่า private key กับ public key เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ เนื่องจากมันเป็นเรียกว่ากุญแจคู่นะสร้างมาพร้อมกันหน้าตาไม่เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กันก็คือ ถ้าผมมี private key เนี่ยผมสามารถเอาไป derive ผ่านอัลกอริทึมบางอย่าง แล้วก็กลายเป็น public key ได้นะครับ แต่ถ้าผมมี public key ผมไม่สามารถถอยกลับเป็น private key นะครับ จริงๆตามชื่อมันเลยนะ private กับ public private ก็คือส่วนตัวใช่ไหมครับ public ก็คือให้ใครก็ได้เห็นนะ เอา step ประมาณนี้ก่อน public กับ private สิ่งที่สำคัญก็คือมันคือข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เป็นคู่กัน เนาะ private คือเจ้าของเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ public คือเปิดเผยสู่ public นะ public key สามารถ private key สามารถ derive เป็น public ได้ แต่ public ถอยกลับไปเป็น private ไม่ได้นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของ public และ private key ทีนี้เรามาดูกันว่าเราใช้ public key และ private key ในเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ การส่งข้อมูลที่เป็นความลับ นะครับ นึกภาพว่าผมเป็น นายทหารที่อยู่ในภาวะสงครามอะไรเงี้ยผมอยากจะส่งเอกสารลับเนี่ยไปให้ เพื่อนที่อยู่อีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ถ้าสมมติว่าผมจะส่งข้อมูลแบบเป็นกระดาษส่งไปใส่ไปรษณีย์ไปอะไรเงี้ยใครๆก็เปิดอ่านได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำการเข้ารหัส ซึ่งเทคนิคของการเข้ารหัสโดยการใช้ private key และ public key เนี่ยคือ มีการใช้ สมมติว่าผมอยากจะส่ง ไปหา user B นะครับ ผมจะเอากุญแจที่เรียกว่า public key ของ user B นะครับของ user B นะเป็น public ของ B ซึ่ง public ของ user B เนี่ยคือใครๆก็เห็นอยู่แล้วตัวนี้อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผมทำก็คือผมเอาตัวเนี้ย ผ่านอัลกอริทึมในการเข้ารหัส แล้วมันออกมาเป็นข้อมูลที่ถูก เข้ารหัสแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวเนี้ย สามารถถูกส่ง ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านอีเมล ผ่านอะไรก็ได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าข้อมูลนี้โดนเข้ารหัสแล้ว คนที่ไม่มีกุญแจ ไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับ สามารถเห็นแค่เป็นข้อมูลขยะชิ้นหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้พอข้อมูลนี้มันถูกส่งไปหา user B user B เขาก็ใช้กุญแจ private ของตัวเองในการถอดนะครับ ก็คือไอเดียก็คือว่าถ้าเข้ารหัสด้วย public นะครับ ก็ต้องถอดด้วย private มันเป็นคู่กัน จริงๆแล้วมันสามารถสลับกันได้ คือเข้ารหัสด้วย private ถอดด้วย public หรือเข้ารหัสด้วย public ถอดด้วย private ตรงข้ามกันอันนี้สามารถทำได้นะครับ แต่ในกรณีนี้นี่ก็คือผมอยากส่งข้อมูลหาคุณ B ผมเอา public key ของ B มาเข้ารหัสเนาะแล้วก็ส่งไป เฉพาะคุณ B เนี่ยที่มี private key ของตัวเองเท่านั้นถึงจะสามารถแกะตัวนี้ออกมา กลายเป็น secret document ต้นฉบับแล้วก็อ่านได้ อันนี้คือวิธีการใช้งาน public private key แบบที่1แบบที่2คือ การ prove ว่าเอกสารนั้นถูกต้องนะครับเป็นต้นฉบับจริงๆนะครับนึกภาพว่าเวลาที่ผมไป เอาเอกสารบางอย่าง ไปยืนยันตัวตนเช่นนะเวลาที่จะเอา บัตรประชาชนไปถ่ายเอกสารอะไรเงี้ยแล้วผมไปทำธุรกรรมใช่ไหมเขาต้องให้ผมเซ็นว่าเอ้ยอันนี้สำเนาถูกต้องนะอะไรเงี้ยคนที่จะตรวจว่าสำเนานั้นถูกต้องก็คือเขาก็จะดูจากลายเซ็นว่าไอ้ลายเซ็นนั้นมันถูกต้องตาม เจ้าของหรือเปล่าเป็นลายเซ็นผมจริงหรือเปล่าหลักการเดียวกันก็คือการ prove ว่า document นั้นถูกต้อง มันก็จะมีการเซ็นลายเซ็นซึ่งถ้าผมอยากจะให้ user B เนี่ยต้องการจะ prove ว่าเอกสารของผมเนี่ยส่งไปเนี่ยมันเป็นของผมจริงๆไม่ได้โดนแก้กลางทางครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือผมในฐานะ user A ผมเอา private key ของตัวเอง เข้า signing algorithm แล้วออกมาเป็น original บวกกับ signature นะครับมันคือการเซ็นลายเซ็นดิจิตอลนั่นเองคือผมใช้คีย์กุญแจของตัวเองนะที่เป็น private เซ็น ลายเซ็นนะครับได้เป็น signature ออกมาแล้วก็ส่ง signature ไปพร้อมๆกับเอกสารต้นฉบับนี่แหละนึกภาพเหมือนกับ เซ็นสำเนาถูกต้องเข้าไปบน ถ่ายเอกสารที่ถ่ายเอกสารนะครับ แล้วก็ผมส่งอันนี้ไปปุ๊บเนี่ย คุณ B อยากจะ prove ว่า เอกสารเนี้ย มันคือต้นฉบับจริงๆที่ผมเป็นคนส่งหรือเปล่าไม่มีใครมาแก้ไขระหว่างทางใช่ไหมอะไรเงี้ย คุณ B ก็เอา public key ของผมเนี่ย ผ่าน verify ส่งก็คือเอา original document บวกกับลายเซ็นนะครับส่งเข้า verification algorithm แล้วก็สามารถบอกได้ว่าอ๋อ document เนี้ยเป็น document ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดมีใครมาแก้ไขข้อมูล document นี้กลางทางเนี่ย พอเอาเข้า algorithm เนี่ยปุ๊บมันจะบอกเลยว่าผิดนะครับ คือถ้ามีใครมาแก้ไขข้อมูลตรงนี้ปุ๊บลายเซ็นกับตัวต้นฉบับเอกสารมันจะไม่ match กันแล้วนะครับแล้วพอไปตรวจสอบด้วย public key ของผมเนี่ยก็จะเอกสารก็จะไม่ถูกนะครับ โอเค อันนี้คือ use case ที่2ของการใช้งาน public และ private key นะครับที่เป็น key สำคัญเลยของหัวข้อต่อไปที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ อันนี้ขอให้ทุกคน ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็เรื่อง2 part นี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ ผมพูดเร็วๆอีกทีนึงก็คือ use case แรกคือใช้ส่งเอกสารที่เป็นความลับนะครับผมใช้ public key ของคนอื่นเซ็น นะครับแล้วคนนั้นก็ถอดรหัสด้วย private key ของตัวเอง อันที่2ก็คือใช้ในการ เซ็นเอกสารเนาะผมใช้ private key ของตัวเองในการ sign เซ็นเอกสารเซ็นลายเซ็นนะครับแล้วก็แนบลายเซ็นเอกสารพร้อมกันเนาะแล้วคนปลายทางก็สามารถตรวจ ได้ด้วยการใช้ public key ของผมนะครับ ซึ่งกรณีนี้คือเนื่องจากว่า private key เนี่ยมันเป็นของผมเองถูกไหมมันไม่มีใครสามารถ รู้ private key ของผมได้เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครสามารถเซ็นลายเซ็นแทนผมได้ต้องเป็นผมเท่านั้นในการเซ็นนะครับส่วนคนตรวจสอบเนี่ยใครก็ได้ถ้าเขาอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นเอกสารของผมจริงหรือเปล่าก็เอา public key ที่ผมประกาศ public ไว้มาตรวจครับ
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ขอให้ speaker เราไปพักกันสักก่อนนะคะ ในส่วนของ Web 5 เรายังมีต่ออีก 2 EP เนาะซึ่งน่าจะคงแน่นขึ้น แล้วก็จะลงเทคนิคมากขึ้นนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตาม Web 5 EP 2 ของเราครั้งต่อไปนะคะแล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ